ทีนี้มาดูในส่วนของข่าวสารในพื้นที่เขตชายแดน ของจังหวัดบุรีรัมย์กันไปบ้างนะคะก่อนหน้านี้เราพูดถึงในส่วนของ ใน ส่วนของรัฐบาลไปแล้วทีนี้มาดูในส่วนของพื้นที่บ้านเรากันบ้างนะคะคุณผู้ฟัง พาไปดูทางอำเภอบ้านกรวดกันก่อนก็แล้วกันนะคะคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของอำเภอ ทางด้านของอำเภอบ้านกรวดนะคะคุณผู้ฟังคะเดี๋ยวดูในส่วนของอำเภอบ้านกรวดเนี่ยก็ เมื่อวานนี้เนี่ย ทางด้านของ ชาวบ้านในพื้นที่แนวชายแดนนะคะคุณผู้ฟังฝั่งอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เขาก็ ต่างดีใจนะคะคุณผู้ฟังคะ ดีใจที่ ได้ใช้ชีวิตทำมาหากินได้ตามปกติค่ะหลังที่มีการเสนอข่าวออกมาว่าทหารกัมพูชาเนี่ยได้ นำกำลังนะคะออกจาก จุดข้อพิพาทแล้วแล้วก็มีการเจรจากันของทั้งสองฝ่ายพร้อมกับเรียกร้องให้คุยกันด้วยสันติวิธีนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะ ที่บ้านสายโทห้าใต้แล้วก็บ้านสายโทหกใต้ตำบลจันทเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่อยู่ใกล้นะคะแล้วก็มีพื้นที่รอยต่อกับบริเวณด่านพรมแดนช่องสายตะกูตำบลจันทเพชรอำเภอดอนมีชัยราชอาณาจักรกัมพูชาโดยก่อนหน้านี้เนี่ยกองทัพภาคที่สองโดยพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองลงนามในคำสั่งกองทัพภาคที่สองเรื่องการควบคุมการ เปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทนะคะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งก็เป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีตามคำสั่งของอ่าตามคำสั่งของกองทัพบกค่ะเรื่องการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดนกัมพูชาโดยให้คำปรึกษาปรับเปลี่ยนและการเปิดจุด เปิดปิดจุดผ่อนปรนการค้าช่องสายตะกูจบโกกีนะคะจากเปิดได้ทุกวันเนี่ยตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาก็ได้ปรับเปลี่ยนเป็นเปิดทุกวันอังคารพุธและพฤหัสระหว่าง เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาเท่านั้นฉะนั้นก็ก็ขอเนี่ยให้ผู้ที่ผ่านเข้า มาไม่เกิน ตลาดจะจะขออนุญาตให้คนที่ผ่านเข้าออกนะคะ ไม่เกินตลาดของทั้งสองประเทศนะสามารถที่จะเดินทางเข้าออกได้แต่ถ้าหากว่าจะเลยตลาดไปมากกว่านั้นไม่ได้นะคะรวมถึง จากกรณีเมื่อวันที่แปดมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยโดยกำลังกองสุรนารีก็ได้มีการเจรจากับฝ่ายทหารของกัมพูชาโดยในเบื้องต้นก็ได้ข้อยุตินะคะว่ากำลังพลของทหารทั้งสองฝ่ายจะทยอยออกจากจุดที่มีการปะทะกันนะคะซึ่งก็กลับไปยังจุดเดิมที่เคยอยู่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ ฝ่ายกัมพูชาได้ ยอมปิดกลบสนาม แนวสนาม เพาะป้องกันเตรียมความพร้อมสำหรับการสู้รบหรือว่าแนวคูเลตแล้วให้กลับคืนสภาพเดิมซึ่งขณะนี้นะคะทหารของทั้งสองฝ่ายก็ได้ถอนกำลังไปยังจุดเดิมแล้วนะคะจากการสำรวจพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยฝั่งบ้านกรวดประโคนชัยเนี่ยเออขออภัยบ้านบ้านกรวดบุรีรัมย์ของเราเนี่ยก็พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ตามหมู่บ้านในพื้นที่กับใกล้กับแนวชายแดนต่างก็รู้สึกนะคะ ดีใจที่จะได้ใช้ชีวิตเดินทางไปไหนมาไหนรวมถึงออกไปทำนาทำไร่ทำสวนแล้วก็จับกลุ่มคุยกันตามปกติซึ่งหลังจากที่มีการเจรจากันของทหารฝ่ายไทยกับฝ่ายกัมพูชาที่จะยอมถอนกำลังออกจากบริเวณพื้นที่ก็ ซึ่งก็ มีการ มีการดูแลในส่วนของพื้นที่ต่างๆให้พี่น้องของเราสามารถอยู่ได้แล้วก็ไม่ไม่ต้องกังวลกลัวนะคะคุณผู้ฟังซึ่งก็การจะบางทีบางท่านเนี่ยอาจจะโอ้โหมันต้องออกไปทำไร่ทำนาทำสวนนะในช่วงนี้นะคะก็อาจจะทำได้แต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะ ส่วน จากการสอบสวนชาวบ้านอาจจะสอบถามชาวบ้านในส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าทั้งสองประเทศเนี่ยมีการเจรจาพูดคุยกันดีด้วยสันติวิธีแล้วก็ไม่อยากให้เกิดสงครามหรือการสู้รบกันเกิดขึ้นทั้งสองประเทศค่ะเพราะว่าถือว่าประเทศ เพื่อนบ้านของเราเนี่ยระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยเราอยู่ติดกันในพื้นที่ที่อยู่ตรงนั้นเลยเนี่ยเขาเจอกันทุกวันเขาก็เป็นเหมือนกับแบบว่าบ้านพี่เมืองน้องนะคะก็ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขทำมาค้าขายกันได้อย่างสันติสุขนั่นเองค่ะก็นี่ก็เป็นในส่วนของความเคลื่อนไหวในพื้นที่ชาย